ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้กับพบพรคือเก่าครับ หลังจากที่ห่างหายไปประมาณ2 อาทิตย์แล้วเนาะ หาอยู่หากินคือเก่าครับ ลงทงลงทาเนาะมื้อนี้ครับ ไปเป็นมวนกันครับ
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดกันโอ้
ไปนะ ลงนาครับ
ก็ว่าเป็น
ไปขุดปูกันครับพี่น้องครับ
เปิดกล่องปะ
ทางไปไฮ่ไปนาเขาก็ยังเป็นทางโบราณอยู่นะครับ พี่น้องทางขี้ดินทรายครับนี่ครับ
แต่ที่ว่ายังแต่ที่ว่ายัง
ตอนนี้เขาก็อยู่บ้านเกิดของเขาเด้อครับอยู่สารคามเนาะ สำหรับ EP นี้ครับ
ไอ้เอิญ ต้นไผ่เดี๋ยวมันล้ม รถติดหลุมต้น
สมัยแต่น้อยกับย่างแปลงสิแหละครับ พี่น้องครับ ให้ว่าตอนเอาเขาขึ้นบ้านนี่จังซี่เนาะ
เสียงไม้ไผ่ห้องกัน
คือว่ามันติดลมดินทรายก็ เอาฟางมาโรยเนาะเพื่อบ่ให้รถติดลมดินทรายนะครับ
ไอ้แบบนั้นจะล้มพอดีดอก แต่ไม่ นี่งานดี
นี่ครับ เดี๋ยวพาเอาเบิ่งขีดสูตรกันเนาะนี่ นี่ครับ เป็นห่วงสิแหละครับ นี่ นี่เนาะ
มันสอดบ่
นี่ น้ำนั้นเราสิขุดลงไปในหูมันครับ พี่น้องนี่ครับ ขุดลงไปเสร็จก็ สิเอาเป็นขีดสูตรเนาะมาเฮ็ดธนูวาวครับย้ำแลนวาวเนาะ มาเลยพาเด็กน้อยเล่นนี่เด้อวันนี้เคยเล่นวะนี่ผู้ใดเคยเล่นเนี่ยพอเฮ็ดให้เบิ่ง จังซี่เด้อ
เราว่าเคยเห็น
นี่จังซี่ น่ะเห็นบ่ น่ะเห็นบ่มีฟองน้ำนะ
หมา
อันนี้เขาเอิ้นต้นบักเหย้าเนาะนี่เนาะ นี่ครับ นี่เด้อ นี่ครับบรรยากาศตรงไงตรงนาเฮาเนาะ อันนี้เป็นนาเฮาอยู่สารคามเนาะครับนี่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมาก้นปูเด้อวันนี้ครับม่วนๆนำกันเด้อมื้อนี้ ปกติแถวนี้ซุปีนี่หูปูหลายหลายครับนี่ เนี่ยครับ นี่เนาะหูปูเนาะ มูเนี่ยครับ หลายลีครับ จอกันเลยครับนี่ครับหูปูเนาะ
พ่อก็คือบอกไปสิ
ไป เดี๋ยวลงมือกัน
น้องปิมมานี่บ้างแม่สิเกียนี่เดี๋ยวเอิญอย่ากลมาใส่หมอง
พ่อไม่กิน
เดี๋ยวนี้
เล็กน้อยได้พอโตบ่ลูก
เอาคนไล่นี่นี่เบิ้งแม่ที่บอกนี่
มันก็เจอ
นี่มาคนไล่นี่นี่คนลงไปจังซี่
คนบ้าเจีย
ไว้
มึงคนบ่ได้หรอก
เนี่ยบอกวิธีคนก่อนนี่
แม่คนให้ได้ตัวซะ
เอานั่นเด้นั่นตู
โอ้นั่นตื่นๆหนึ่งตัวนั่น
เฮ้ย
ได้แล้วนั่นตื่นๆหนึ่ง
มาแม่
นั่นได้แล้ว
แม่พ่อ
นี่ นี่ดิเห็นหลุมแล้วนี่ดิ เอามาควงมันได้บ่เอามาควง
เอา นี่ ได้แล้วนี่ครับหนึ่งตัว
ควงเอาควงพี่แม่ควง
เดี๋ยวเจ้าค่อยๆมันสิหอดตัวแล้วนั่น มันหอดโผงมันหอดตัวแล้วนั่น
แม่มาควง
คุณแม่คุณไปคุณแม่
ใส่ควายห้วยล่ะ
เอาบ่เห็นบ่เห็นผู้บ่เห็น
นั่นดินั่นดิ
มาพี่น้องมาก้นปูนมวนน้ำกันเด้อวันนี้ครับ ใส่เสียมพ่ออยู่ใส่เสียมมาวันนี้
ใช้ปูคือบ่มีปู
จะมานี่ไปนี่ลงหยอง
เอาคือบ่มีปู คนลงมาน้ำหูบ่คนอยู่ ดิ คนน้ำหูบ่ตอนแรก
บน
บ่มี
เอาผู้ใดอยากจับอ่ะ
อ๋อ
พ่อคือคนไปเถอะ
ไปมือใส่
แถวนี้จะมันหลายเนี่ย
เอาเฮ็ดอย่าเฮ็ดจังซั่น อย่าดึงจังซั่นเบิ่งเอามือนี่ปล่อย เฮ็ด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  เฮ็ดจังซี่แม่ว่าอย่าเอามือน่ะไปจับ อย่าไปจับจังซั่นจับปูน่ะ
ผมมันมา
จับว่าเป็นสิลูก
จับปูบ่เป็นแม่อย่าไปดึงจังซั่นมันให้ตาสิหนีบไว้เฮ็ดมันเลยแม่ เจ็บบ่
เตรียมตัว เตรียมตัว นับ
พี่เด้หูไงเลยพี่ลูก
พี่ปิ๋มไปกินน้ำเพี้ยนอย่างอย่าเอาเปรียบคนอื่น
พี่ ปูบ่ค่อยเลิกดิแต่เนี่ย
จับจังซี่แม่น้องไฟนี่
คนบาดเดียวก็ได้เอ้า
ว่าจะจับยังฟันไว้
ไม่ฮอดดิมันเลิกแถวเนี่ย บึกเลิกมาหูนี่วะ พูดอ่ะ บึกเลิกเลยลูก พ่อจะให้คนเด้อ พ่อจะหาหูให้เด็กน้อยคนนี่
ได้
อะไรนะอะไรนะ
อะไรได้
เต้นหน่อยเต้นหน่อย
ไหน
เอาไฟไปใส่
โดดิดง โดดิดง
พ่อไปยัง
ปัญหามัน
คนหอดดี
นี่ลูก
ตัวบ่ใหญ่ปานใด
บังไว้ตัว
บ้านบ้านฟิวนั่งกูชิวเลย
ปูหลายอยู่ดิเนี่ย
ตัวบ่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
มาถ่ายรูปน้องปีแม่นี่น้องปีนั่งนี่
น้องปิงเนี่ย
มาคู่มาสั่น
น้องปิงไปนั่งพูดเดียวเนี่ย มันคือไปนางหูว่ะปิงไง เอาลองมึงหูนี่กันนะ เป็นไงผลงานตัวใหญ่เป็นไงเอา บึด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 จำบึดจำบึดจำบึดโอ้มันเลิกคักแท้ นี่บักเลิกว่ะ ไม่ได้ว่าโลกเลิกคักแท้ แม่หูปูเนี่ยมันเลิกคักแท้
คนไปบ่เป็นนะตัว
พูดน่ะได้แล้วบักเลิกฮะ ว้าวนี่เด้อผลงาน
ตัวใหญ่บอก
ยังไงอยู่ลูกจับเอา
ก็จับ
นี่เด้อ มันยกมือใส่กล่องอยู่ ผ่านไป1 ชั่วโมงครับ ได้หลายเตือนแล้วครับ พอได้กินแล้วเนาะ นี่ครับ โอ้ยเมื่อยแล้วครับพี่น้องเอ้ย
ตำรวจมา
เด็กๆกับพากันหิวแล้วบัดนี้ มีเสบียงยังแน่ออกมาให้หมดบัดนี้เนาะ โอ้ย
โอ้ย
แม่น้องปิงไหม มันก้นปูเมื่อยแล้วไหม เนี่ยเนาะครับผลงานของมื้อนี้ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิขอจากลากันหม่องนี้เด้อครับ สำหรับ EP นี้เนาะ เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวไปเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ว่าสิเฮ็ดอิหยังกินกันเนาะ รับชมกัน EP หน้าครับผม ครับสวัสดีครับ